เมื่อวานนี้ที่ห้องประชุมศรีเมืองใหม่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับรองศาสตราจารย์ดรอินทิราซาฮีนะครับรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีก็เปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการเทคนิคการผลิตปุ๋ยหมักมูลไส้เดือนดินจากขยะอินทรีย์นะ
ครับ
อื
ครับเป็นการถ่ายทอดองค์ความรู้และเทคโนโลยีเทคนิคการผลิตตลอดจนการต่อยอดทางธุรกิจลดต้นทุนสร้างงานสร้างอาชีพให้กับเกษตรกรและประชาชนทั่วไปนะครับ
ม
คือโครงการนี้เริ่มต้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เนี่ยทางสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือสวทชนะครับมหาวิทยาลัยแม่โจ้และกองทุนปุ๋ยอินทรีย์ไฮโดรโปนิกเนี่ยมูลนิธิโครงการหลวงก็ได้ทำการศึกษาวิจัยการเลี้ยงไส้เดือนดินเพื่อกำจัดขยะอินทรีย์ต่างๆนะครับ
อืม ครับ
เพื่อเอาไปเป็นปุ๋ยหมักมูลไส้เดือนดินนะครับคือไส้เดือนเนี่ยมันจะไปกินพวกขยะอินทรีย์แล้วมันจากนั้นมันก็ถ่ายมูลออกมานะครับไอ้มูลตัวนั้นแหละเป็นปุ๋ยหมักอย่างดีเลยนะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เนี่ยโครงการหลวงก็ได้สำรวจสายพันธุ์ไส้เดือนดินในพื้นที่ต่างๆจนกระทั่งมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีสู่สาธารณะและมีผู้สนใจเป็นจำนวนมากนะครับนำไส้เดือนดินไปเลี้ยงเองเพื่อผลิตปุ๋ยหมักมูลไส้เดือนดินใช้ในครัวเรือนปัจจุบันก็มีการตั้งโรงงานนะครับเพื่อผลิตปุ๋ยหมักมูล ไส้เดือนดินเนี่ยสร้างรายได้มหาศาลให้กับผู้ประกอบการในประเทศและเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรลดต้นทุนให้แก่เกษตรกรด้านการผลิตจึงได้มีการจัดอบรมในครั้งนี้ขึ้นนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับปุ๋ยหมักมูลไส้เดือนดินจัดเป็นปุ๋ยหมักที่มีประสิทธิภาพดีที่สุดชนิดหนึ่งเมื่อเทียบกับปุ๋ยอินทรีย์ทั่วๆไปนะครับคือเราไม่ต้องมาเสียเวลาหมักเองมีคนหมักให้นะครับคือกินเข้าไปในท้องเขาเลยเนี่ยเขาก็ถ่ายมูลออกมาเรียบร้อยแล้วก็เอาปุ๋ยนั่นแหละไปใส่ต้นไม้นะครับ
อ่า
ครับ
มีความโดดเด่นก็คือดูดซับน้ำให้กับดินและขณะเดียวกันก็ปล่อยให้น้ำกับอากาศผ่านได้ดีมากขึ้นนะครับทำให้หน้าดินร่วนซุยทำให้รากพืชกระจายตัวได้กว้างลดภาวะดินเป็นกรดได้ดีรวมถึงช่วยเติมจุลินทรีย์ให้แก่ดินตลอดเวลาซึ่งเหมาะสำหรับการทำเกษตรอินทรีย์ได้เป็นอย่างดี
อื ม ครับ
นะครับ
ครับ
ซึ่งปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยข้อดีของมันก็อย่างที่บอกแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยราคามันยังแพงอยู่เพราะผลิตโดยบริษัทต่างๆบริษัทเขาก็เอาไปทำการค้าแล้วก็ต้องการกำไรอยู่แล้วล่ะนะครับ
อืม ครับ อืม
อืม
ฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็ยังเกษตรกรก็ต้องต้องแบกรับภาระในเรื่องของต้นทุนการผลิตอยู่ดี
<clears throat> ครับ
ฉะนั้นทำไมไม่ทำเองนะครับก็คือไปเรียนรู้เหล่านี้ซะแล้วก็มาทำเองที่บ้านนะครับลดต้นทุนการผลิตได้
อืม โอ้โฮจุ่มไปเลยนะครับ
ก็วัดคุณภาพนะฮะ
อืม
โอ้ความกดความเป็นกรดเป็นด่าง
ครับ
อันนี้ก็เป็นการเหมือนกับให้ปุ๋ยโดยธรรมชาตินะครับ น่าสนใจมากทีเดียวเกษตรกร ท่านใดที่ชมรายการแล้วก็สนใจนะครับ ติดต่อได้ที่ไหนฮะ อียู
ก็
อีมอวน
ม.อุบล
มอวนนะครับ
มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับ ฝ่ายเกษตรอินทรีย์นะครับ
ครับ
โครงการที่ร่วมกับ อี ยู